ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายนค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโค้งท้ายปีเราจะได้เห็นภาพของการสลับสับเปลี่ยนกันนะคะในการเข้าซื้อเข้าขายหรือว่าฟันโฟลที่ไหลเข้าไหลออกในสินทรัพย์ต่างๆนะคะอย่างทางด้านของหุ้นเนี่ยก็จะเห็นภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าในช่วงปลายปีแบบนี้เริ่มมีแรงเทขายทำกำไรคล้ายๆกับสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีละค่ะแต่ในขณะเดียวกันท่ามกลางความเสี่ยงเรื่องของอัตราเงินเฟ้อราคาทองคำก็พุ่งทะยานนะคะดังนั้นช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะต้องจับตากันเป็นพิเศษด้วย
ค่ะ ซึ่งถ้าเรามาดูกันตอนนี้ฟันโฟไหลเข้าในตลาดภูมิภาคเอเชีย
ค่ะ
5 วันติดต่อกันแล้วด้วยนะคะขณะเดียวกันวันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราต้องบอกว่ากลับมายืนเหนือ 1,650 จุดได้กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะปรับลึกลงไปมากนะคะตอนนี้เลยอาจจะมีแรงกลับเข้ามาแล้วก็ขณะเดียวกันมีการเก็งกำไรในหุ้นบางตัวที่จะทำให้ตลาดนั้นปรับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ช่วงหลังๆก็จะเห็นนักลงทุนต่างชาติซื้อๆขายๆนะคะแต่โดยส่วนใหญ่เห็นภาพซื้อสุทธิเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวแล้วค่ะไปดูกันต่อนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันต้องมีการ
ค่ะ
balance นะคะหลังจากที่สหรัฐกับจีนมีการประชุมสุดยอดผู้นำทางออนไลน์ดูชื่นมื่นเลยทีเดียวสัญญาณผ่อนคลายกันมากยิ่งขึ้นแต่ก็ใช่ว่าจะลงรอยกันซะทีเดียวนะคะยังคงมีการจับไม้จับมือกับพันธมิตรอยู่อย่างล่าสุดค่ะทางด้านของสหรัฐอเมริกานั้นมีการจับมือกับออสเตรเลียในการที่จะส่งออกแร่หายากระหว่างกันโดยการลดการพึ่งพาการซื้อจากประเทศจีนนั่นเองค่ะโดยล่าสุดนะคะมีความคืบหน้าในประเด็นดังกล่าวหลังจากที่เราเห็นอยู่แล้วว่าสหรัฐเป็นคู่ขัดแย้งกับจีนและหลังๆมานี้ออสเตรเลียที่ไปกดดันให้จีนเปิดเผยต้นตอของโควิดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่ขัดแย้งที่ไม่เบาเลยทีเดียวละค่ะถึงแม้ว่าจีนจะขาดแคลนถ่านหินแต่ก็ไม่ยอมซื้อจากออสเตรเลียนะคะดังนั้นล่าสุดค่ะก็มีการเปิดเผยระบุบอกว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐและออสเตรเลียนั้นได้ตกลงกันที่สิงคโปร์จะยกระดับความร่วมมือด้านอุปทานแร่หายากที่มีความสำคัญต่อการผลิตเทคโนโลยีพลังงานสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ไฟฟ้าโดยการประชุมนี้นะคะเกิดขึ้นระหว่างนางจีน่าเรมอนโดรัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐและนายแดนทีแฮนรัฐมนตรีกระทรวงการค้าการท่องเที่ยวและการลงทุนของออสเตรเลียค่ะ ท่ามกลางความพยายามของสหรัฐในการลดการพึ่งพาแร่หายากจากจีน ในขณะที่ออสเตรเลียเองเป็นผู้ผลิตแร่ธาตุสำคัญขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลกรองจากจีนนะคะ ซึ่งความพยายามในการที่จะดูแลในเรื่องนี้เนี่ยจะไปครอบคลุมถึงเรื่องอื่นๆด้วย ซึ่งก็จะไปคาบเกี่ยวกับสิงคโปร์และก็นิวซีแลนด์ค่ะ ที่จะเพิ่มความพยายามในการสร้างความยืดหยุ่นด้านห่วงโซ่อุปทาน ส่งเสริมการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานในอินโดแปซิฟิก โดยการเจรจาระดับทวิภาคีระหว่างสหรัฐกับทางด้านของออสเตรเลียนี้นะคะ มีการสนับสนุนมาตรฐานด้านแรงงานสิ่งแวดล้อมที่แข็งแกร่ง ในการสร้างห่วงโซ่อุปทานที่มีความยืดหยุ่น โดยกล่าวพาดพิงถึงจีนที่ถูกมองว่ากำกับดูแลด้านแรงงานและสิ่งแวดล้อม ที่ผ่อนปรนมากกว่าบรรดาประเทศตะวันตกค่ะ
ถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นภาพของผู้นำสหรัฐกับจีนเขามีการประชุมกันและดูเหมือนว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่าอาจจะยังมีประเด็นไส้ในอะไรที่ยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าการขายรวมไปถึงในเรื่องของการลงทุนกันด้วยค่ะขณะเดียวกันนะพอพูดถึงออสเตรเลียต้องมาพูดถึงในเรื่องของการที่เขาเตรียมจะทำวิจัยกันสักนิดหนึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้หลากหลายประเทศเนี่ยเขามีการออกสกุลเงินดิจิทัลกันเพิ่มมากขึ้นนะคะออสเตรเลียเลยมีความคิดเช่นเดียวกันค่ะว่าจะมีการศึกษาวิจัยในเรื่องของการออกสกุลเงินดิจิทัลเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอาจจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบกันด้วยเพราะว่าเขายังคงมีความเป็นห่วงกันด้วยนะคะว่าสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยจะมีประโยชน์หรือว่ามีผลเสียผลกระทบอะไรตามมากันบ้างค่ะโดยทางด้านของคุณโทนี่ริชาร์ดหัวหน้าฝ่ายนโยบายการชำระเงินของธนาคารกลางออสเตรเลียหรือว่า
ค่ะ
RBA นะคะมีการออกมาระบุค่ะว่า RBA นั้นได้เพิ่มการวิจัยเกี่ยวกับการออกสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ CBDC เช่นเดียวกับธนาคารกลางสำคัญแห่งอื่นๆค่ะขณะที่ยังคงมีความไม่มั่นใจด้วยนะคะเกี่ยวกับข้อดีของการออกสกุลเงินโดยเดือนที่ผ่านมาวุฒิสภาออสเตรเลียเขามีการออกรายงานเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเพื่อให้สอดคล้องมากขึ้นกับการออกสกุลเงินดิจิทัลค่ะโดยเขาระบุด้วยนะคะว่าขณะนี้ประเทศเศรษฐกิจสำคัญส่วนใหญ่กำลังพิจารณาว่าจะออกสกุลเงิน CBDC หรือไม่ซึ่งเงินประเภทดังกล่าวเทียบเท่ากับค่าเงินสดบนอินเทอร์เน็ตค่ะซึ่งจะแตกต่างไปจากเงินคริปโตเคอเรนซีเพราะว่าไม่ได้มีการกระจายศูนย์กลางพร้อมระบุด้วยนะคะว่าธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB และสวีเดนดูเหมือนจะเป็นประเทศที่มีความคืบหน้ามากที่สุดในการพิจารณาบทบาทสำหรับ CBDC ขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเขายังคงมีความระมัดระวังมากกว่าค่ะ
เป็นภาพของการพัฒนานะคะเหรียญดิจิทัลนะคะที่เกิดขึ้นกับธนาคารกลางทั่วโลกซึ่งประเทศไทยเองก็กำลังพัฒนานะคะแล้วก็อีกหลากหลายประเทศเลยล่ะค่ะรอติดตามกันนะคะทีนี้เราไปติดตามกันเรื่องต่อไปนะคะเรื่องราวของการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 นะปัจจุบันนั้นหลายๆคนอาจจะคลายความกังวลบางคนเนี่ยมองว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาแล้วนะคะแล้วก็น่าจะกลับคืนสู่สภาวะปกติได้แต่อย่างไรก็ตามเราต้องไปศึกษาละค่ะหลังจากที่ประเทศก่อนหน้านี้เขามีการผ่อนคลายข้อจำกัดในการเดินทางกลับมาเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นที่พูดถึงนี้ก็คือประเทศในฝั่งยุโรปนะคะ ปรากฏว่าพอผ่อนคลายกันมากขึ้นจำนวนผู้ติดเชื้อก็เร่งตัวสูงขึ้นจนกระทั่งล่าสุดค่ะเยอรมนีนั้นระบุบอกว่าเดี๋ยวต้องเตรียมข้อจำกัดเพิ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีอังเกลาเมเคิลแห่งเยอรมนีเปิดเผยว่าณปัจจุบันนี้สถานการณ์โควิด -19 มีความรุนแรงมากขึ้นกำลังพิจารณาหาแนวทางในการรับมือกับอัตราการติดเชื้อที่พุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากสถาบันโรเบิร์ตคอชหรือว่า RKI ซึ่งเป็นสำนักงานสาธารณสุขของเยอรมนีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันพุธเนี่ยนะคะ 52,826 คนและมีผู้เสียชีวิตรายใหม่กว่า 294 คนในขณะที่ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินระบุว่าขณะนี้เยอรมนีมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว 5.1 ล้านคนเสียชีวิตสะสมแล้วเกือบแสนคนค่ะก็เลยเตรียมจัดการประชุมเพื่อที่จะออกมาตรการจำกัดรอบใหม่ทั่วประเทศต้องรอติดตามแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะตลาดคริสต์มาสที่มีชื่อเสียงของเยอรมนีที่เป็นประเพณีประจำปีก็ถูกกฎคุมเข้มในเรื่องของโควิดโดยฮัมบรูกที่อยู่ในกลุ่มเมืองที่ต้องใช้กฎระเบียบนะคะผู้ที่ต้องการไปเยือนตลาดหลักของเมืองจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนหรือหายป่วยจากโควิดแล้วในขณะที่ตลาดคริสต์มาสของเมืองมิวนิกก็ถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ช่วงนี้อาจจะใกล้ช่วงเทศกาลต่างๆด้วยนะคะก็เลยอาจจะทำให้เกิดการรวมตัวมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็แล้วแต่ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 กันด้วยนะคะติดตามกันต่อในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อกันสักนิดนึงที่ยังคงเป็นปัจจัยที่เราต้องจับตาทั่วโลกกันเลย
ค่ะ
แม้แต่อังกฤษนะคะที่ล่าสุดมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อสูงที่สุดในรอบ 10 ปีเลยนะคะแต่ว่าทางด้านของธนาคารกลางอังกฤษค่ะเขาก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตัวเลขเงินเฟ้อของอังกฤษนั้นจะกลับสู่ในระดับที่ตั้งเป้ากันได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่มองว่าปรับสูงเกินไปนั้นเขามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยชั่วคราวเท่านั้นโดยเขามั่นใจนะคะว่าเงินเฟ้อจะกลับสู่เป้าหมาย 2% ได้ในระยะกลางทางด้านของกรรมการธนาคารกลางอังกฤษนะคะนางแคทเธอรีนแมนค่ะก็มีการเปิดเผยนะคะว่าภาคครัวเรือนภาคธุรกิจและตลาดการเงินของอังกฤษต่างก็เชื่อมั่นว่าธนาคารกลางอังกฤษจะสามารถทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายที่ระดับ 2% แม้ว่ารายงานล่าสุดนะคะระบุว่าอัตราเงินเฟ้อของอังกฤษปรับเพิ่มขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ 10 ปีก็ตามค่ะเดือนตุลาคมเนี่ยพุ่งขึ้นมา 4.2% เมื่อเทียบเป็นรายปีสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันด้วยนะคะว่าจะอยู่ที่ระดับ 3.9% และสูงกว่าเป้าหมายของเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางอังกฤษเขาตั้งกันไว้สูงกว่า 2 เท่าเลยนะคะโดยเขามีการประชุมออนไลน์ซึ่งจัดโดย JP Morgan แล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อเป็นเพียงสถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้นพร้อมระบุด้วยนะคะว่าการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างสำหรับพนักงานใหม่ก็จะไม่ทำให้มีการปรับค่าจ้างโดยรวมสำหรับพนักงานเดิมค่ะขณะเดียวกันนะคะการคาดการณ์เงินเฟ้อระยะกลางซึ่งวัดโดยเครื่องมือด้านการเงินและการสำรวจความเห็นของภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจจะสอดคล้องกับเงินเฟ้อที่กลับสู่เป้าหมายของธนาคารอังกฤษที่ระดับ 2% ค่ะ
ช่วงนี้อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเร่งตัวสูงขึ้นนะคะ บางประเทศบอกว่ามันจะอยู่ในภาวะชั่วคราว แล้วก็เริ่มมีทิศทางของการกลับสู่ภาวะปกติได้หลังจากที่สิ้นสุดความต้องการสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงเทศกาลแล้วก็หลังจากการฟื้นตัวจากโควิด
ค่ะ
-19 ต้องรอจับตาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ วันนี้มีงานสัมมนาใหญ่ของวารสารการเงินธนาคาร สรุปรวบรวมประเด็นสำคัญมาฝากกันค่ะ
คุณย่ากินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหวห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ 99 ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ ยังหลอด 70 กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ 6 เดือน 6 เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย SCB Business Anywhere บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจที่ช่วยให้ธุรกิจคุณไม่สะดุดโอนจ่ายได้ทั่วโลก
Powering the future, empowering the people. Gulf.
ในวันนี้นะคะเรามีงานสัมมนาใหญ่ประจำปีค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสครบรอบ 40 ปีวารสารการเงินธนาคารนะคะ
ค่ะ
จัดขึ้นในรูปแบบของ Virtual Seminar ในหัวข้อ Thailand Next Move Looking Beyond COVID-19 วันนี้ก็เลยสรุปใจความสำคัญนะคะ มาฝากกันซึ่งเดี๋ยวจะตอบโจทย์คุณผู้ชมละค่ะ ทั้งเรื่องของบริบทการเปลี่ยนแปลงของภาคธุรกิจ การเปลี่ยนแปลงของโลกการเงินรวมไปถึงเรื่องราวของการลงทุนด้วยนะคะ สิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็คือมุมมองของฝากฝั่งผู้บริหารสถาบันการเงิน
ค่ะ
นะคะที่จะมองถึงโอกาสการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจไทยในอนาคตข้างหน้า เริ่มต้นด้วยปาฐกถาพิเศษค่ะ จากทางด้านของท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ โดยท่านระบุค่ะถึงการเติบโตแบบ growth story นะคะ โดยดรเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Looking Beyond COVID-19 โจทย์ที่ท้าทายของเศรษฐกิจไทย หลังยุคโควิด -19 โดยระบุบอกว่า 40 ปีที่ผ่านมาโครงสร้างเศรษฐกิจไทยยังคงไม่เปลี่ยนแปลง พึ่งพาการส่งออกหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ปิโตรเลียม ปิโตรเคมี อิเล็กทรอนิกส์และการท่องเที่ยวนะคะ ถ้าหากไม่เร่งยกระดับเครื่องยนต์เหล่านี้เราอาจเห็นเศรษฐกิจไทยโตชะลอตัวลงเรื่อยๆค่ะ ดังนั้น Growth Story ที่สำคัญก็คือไทยเนี่ยต้องเน้นในเรื่องที่ไทยมีศักยภาพ สามารถต่อยอดเอามาเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดแข็ง ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม เรื่องของอาหาร เรื่องของแหล่งท่องเที่ยว เรื่องของศิลปะหัตถกรรม สามารถนำมาต่อยอดเพิ่มคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ บางเรื่องเนี่ยสามารถไปศึกษานะคะ
ค่ะ
จากการเปลี่ยนแปลงของต่างประเทศ แล้วก็เอามากระทบกับกระแสดิจิทัล เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของประชาชน การดำเนินธุรกิจ แล้วก็เข้ากับกระแส sustainability โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ผมหวังว่าด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสใหม่ให้กับประเทศ เศรษฐกิจไทยในอีก 40 ปีข้างหน้า ก็คงจะเติบโตอย่างมั่นคง ยั่งยืน และมีภูมิคุ้มกันต่อความท้าทายต่างๆได้
แน่นอนนะคะว่าตอนนี้เราอาจจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับภาวะเศรษฐกิจเพื่อที่จะรองรับการเติบโตในอนาคตกันด้วยนะคะขณะเดียวกันทางด้านของมุมมองของสมาคมธนาคารไทยก็มีมุมมองที่สอดคล้องกันด้วยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจไทยแล้วก็บอกว่าทางด้านของสมาคมธนาคารไทยเนี่ยเขามีการวางโรดแมพกันด้วยนะคะ3ปีที่เขาจะวางกันบนพื้นฐานของ
ค่ะ
4F ค่ะซึ่ง 4F นะคะก็ประกอบไปด้วย Full Scale Digital นะคะ Fueled by Data for a Better World แล้วก็ Fast Moving ค่ะโดยทางด้านของประธานสมาคมธนาคารไทยนะคะคุณพยงศรีวณิชในฐานะกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยนะคะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สร้างบาดแผลลึกให้กับระบบเศรษฐกิจรุนแรงที่สุดในรอบ 100 ปีค่ะมองว่าไทยนะคะได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตที่แย่ที่สุดมาแล้วและกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงการฟื้นตัวแต่ยังกลับไปสู่ระดับก่อนเกิดโควิดได้ช้ากว่าเพื่อนบ้านค่ะเนื่องจาก Economic Model ของประเทศไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวมากกว่าประเทศอื่นๆขณะที่เศรษฐกิจไทยเองนะคะก็กำลังเผชิญกับ K-shaped Recovery ซึ่งทำให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของประเทศรุนแรงมากขึ้นค่ะ
เพื่อรับมือกับทั้งโอกาสและความท้าทายของโลกใบใหม่ โดยเฉพาะความก้าวหน้าของเทคโนโลยี พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป การเปลี่ยนผ่านที่เรียกว่าเป็น generation shift รวมถึงการคาดหวังของ stakeholder ต่างๆ ผมมองว่าเราจะเห็นสถาบันการเงินปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวใน 4 ทิศทางด้วยกัน ได้แก่ Full Scale Digital Fueled by Data For a Better World และ Fast Moving
ขณะเดียวกันนะคะก็ได้วางโรดแมปในระยะ 3 ปีข้างหน้าด้วยนะคะด้วยการมุ่งส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะเพิ่มประสิทธิภาพและความเชื่อมั่นในระบบสถาบันการเงินตลอดจนยกระดับนะคะการแข่งขันของประเทศไทยทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการเงินของไทยค่ะรวมถึงนะคะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการและนักลงทุนสามารถทำกิจกรรมการค้าการซื้อขายออนไลน์การลงทุนระหว่างประเทศผลักดันให้การดำเนินธุรกิจของสถาบันการเงินและภาคเอกชนคำนึงถึงหลัก ESG กันด้วยนะคะสร้าง Pool of Talent ค่ะที่มีทักษะตอบโจทย์โลกอนาคตลดปัญหา mismatch นะคะของตลาดแรงงานด้วยค่ะ
ซึ่งคุณพยงเองนะคะก็เป็นผู้หนึ่งที่ระบุนะบอกว่าสมาคมธนาคารไทยเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะจะพยายาม upskill ให้กับพนักงานต่างๆได้ทันกับกระแสโลกดิจิทัลด้วยนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะหนึ่งในกระแสที่มาแรงในช่วงนี้ก็คือกระแสดิจิทัลนะคะรวมไปถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในมุมมองของฝากฝั่งประกันชีวิตเองนะคะคุณสาระก็ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเอาไว้ค่ะยอมรับว่าธุรกิจนะคะมีผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
-19 แต่อย่างไรก็ตามต้องเดินหน้าต่อเพื่อคุ้มครองผู้เอาประกันนะคะโดยคุณสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทยและกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ.เมืองไทยประกันชีวิตระบุบอกว่าก่อนและหลังโควิดถือว่ามีความท้าทายและโอกาสในแง่ของการทำธุรกิจประกันสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำประกันชีวิตเป็นเรื่องระยะยาวเพราะฉะนั้นการดูแลอย่างต่อเนื่องถือเป็นหัวใจที่สำคัญมากของธุรกิจในขณะเดียวกันปัจจุบันเนี่ยโลกเปลี่ยนเป็นดิจิทัลและก็ดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานดังนั้นการทำธุรกิจประกันต้องมีการพัฒนาตลอดเวลาในขณะที่คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ก็เปิดโอกาสให้บริษัทประกันนั้นนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตทุกรูปแบบได้นะคะอย่างเช่น Digital Face to Face คือผ่านทางด้านของวิดีโอคอลก็ช่วยให้ผู้บริโภคหรือว่าผู้รับบริการเนี่ยสะดวกมากขึ้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มองว่าเป็นความท้าทายแต่ถือเป็นโอกาสค่ะเพียงแต่บริษัทประกันต้องจับโอกาสเหล่านี้ให้ได้และมีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆและแบบประกันที่เหมาะสมและที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาบุคลากรให้รองรับและมีความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะฝากเอาไว้สำหรับโอกาสในการเลือกผลิตภัณฑ์ในอนาคตด้วยค่ะ
แล้วเรื่องของการประกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก และเป็นตัวช่วยจริงๆนะครับในการบริหารความเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือว่าเราจะเลือกซื้ออะไรเนี่ยนะครับ เราเป็นผู้มีสิทธิ์นะครับในการที่คนที่นำเสนอเนี่ยจะต้องให้ความกระจ่าง ให้ความรู้ ให้ความเข้าใจกับเรานะครับ และในโลกของ personalize คือความต้องการเฉพาะตัวของเราเนี่ยนะครับ เราเป็นผู้ให้โจทย์ เพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามที่จะตอบโจทย์ได้ว่าแบบประกันอะไรที่ดีที่สุด
ต้องบอกว่าตอนนี้ธุรกิจประกันอาจจะได้รับผลกระทบแต่ว่าต้องเดินหน้าต่อไปนะคะเพราะว่าหัวใจในเรื่องของการทำธุรกิจก็คือในเรื่องของการดูแลคุ้มครองผู้บริโภคนั่นเองนะคะขณะเดียวกันมาดูมุมมองของโบรกเกอร์กันสักนิดนึงค่ะในปีหน้านะคะอาจจะต้องเห็นอะไรใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นการเร่งพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะเพื่อมาตอบโจทย์ในเรื่องของโลกการลงทุนกันด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวยนะคะนายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยและกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าในปี
ค่ะ
2565 นะคะจะมีบริการด้านการลงทุนใหม่ๆและโอกาสที่น่าสนใจที่นักลงทุนไทยไม่ควรพลาดโดยในด้านผลิตภัณฑ์ค่ะจะมีหลักทรัพย์ในประเทศที่ออกโดยมีสินค้าอ้างอิงจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วย
แน่นอนที่ผ่านมา 30-40 ปีเนี่ยเราก็เน้นลงทุนในตลาดไทยเป็นหลักนะครับเรารู้จักหุ้นดีๆเยอะแยะนะครับหุ้นปตท.หุ้นแบงก์กรุงเทพอะไรก็แล้วแต่แต่ระยะหลังครับต้องบอกว่าเทรนด์การลงทุนต่างประเทศดีขึ้นนะครับการเปิดกว้างที่จะไปในต่างประเทศมากขึ้นเราเห็นเทรนด์หลักแรกจากไหนรู้ไหมจากการที่คนลงทุนผ่านกองทุนรวมแต่ปัจจุบันนักลงทุนไทยสามารถที่ลงทุนผ่านโบรกเกอร์นะครับไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศได้
โดยหลักทรัพย์นะคะจะออกในรูปแบบของ Scripless เพิ่มมากขึ้นนะคะมีความปลอดภัยมากขึ้นรวมถึงหลักทรัพย์ที่ออกซื้อขายจะมีแบบเป็นเศษส่วนค่ะจากเดิมต้องซื้อหุ้นเป็นหลักร้อยหุ้นทำให้เข้าถึงการลงทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมีเงิน500 บาทก็ลงทุนได้นะคะจะมีการพัฒนา Tools Application ค่ะให้กับนักลงทุนรายย่อยมากขึ้นเพื่อเป็นการวิเคราะห์หลักทรัพย์ช่วยในการตัดสินใจขณะเดียวกันนะคะก็จะเพิ่มระดับความปลอดภัยในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนขั้นต่ำยืนยันตัวตน2ปัจจัยขึ้นไปนะคะจาก3ประเภทปัจจัยซึ่งก็ได้แก่สิ่งที่คุณมีเช่นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทการ์ด USB หรือว่าโทเค็นค่ะสิ่งที่2ก็คือสิ่งที่คุณรู้เช่น Password PIN Code Security Question และสิ่งที่3นะคะก็คือสิ่งที่คุณเป็นเช่นลายนิ้วมือใบหน้าม่านตาค่ะเพื่อเป็นการปกป้องบัญชีลูกค้าและยืนยันว่าลูกค้ามีตัวตนจริงและมีเพียงคนเดียวค่ะ
เปิดโอกาสให้รายย่อยนะคะเข้าถึงการลงทุนในรูปแบบที่ปลอดภัยกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สามารถกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆได้อย่างเหมาะสมด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องละค่ะกับมุมมองของทางด้าน สมาคมบริษัทจัดการลงทุนนะคะหรือว่าทางด้านของบลจ.นั่นเองนะคะคุณวศินวณิชมรนันท์นะคะระบุบอกว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
2022 ยังเป็นโอกาสของการลงทุนค่ะแล้วก็แนะนำการลงทุนไฮไลท์มาในหุ้นของญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียด้วยนะคะคุณวศินวณิชวรนันท์นายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนและประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดเปิดเผยว่าแนวโน้มการลงทุนในปีหน้า
ค่ะ
2022 เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านกลับคืนสู่สภาวะปกติหลังการฟื้นตัวจากโควิด -19 ต้องติดตามเรื่องของนโยบายการเงินต่างๆค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรื่องของการลดการผ่อนคลายนโยบายการเงินท่ามกลางทิศทางอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวจากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการติดขัดในห่วงโซ่อุปทานการขาดแคลนแรงงานการเร่งตัวของราคาน้ำมันล้วนแล้วแต่มีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและการกำหนดนโยบายในระยะถัดไปค่ะ
และผมก็เน้นย้ำมาเสมอนะครับว่าการลงทุนที่ดีเนี่ยเราจะต้องมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ เพราะเหตุผลที่ว่าเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้แม่นยำ 100% นะครับการกระจายในหลากหลายสินทรัพย์นะครับจะช่วยลดโอกาสนะครับที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีได้นะครับ
ซึ่งในมุมมองของผู้จัดการกองทุนในอนาคตข้างหน้าปี 2022 นะคะ ให้ความระมัดระวังต่อการลงทุนในช่วงนี้เป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสินทรัพย์เสี่ยงค่ะ มองโอกาสการลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นและอินเดียค่อนข้างดี เพราะว่าเพิ่งฟื้นตัวจากโควิด -19 ส่วนสหรัฐและยุโรปนั้นถือว่าผ่านการฟื้นตัวที่ดีที่สุดไปแล้วนะคะ ส่วนการลงทุนในหุ้นจีนยังคงให้ความสนใจ แต่ว่าต้องเฝ้าระมัดระวังกับการดำเนินนโยบายของประเทศ โดยการจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมเนี่ยให้อัตราผลตอบแทนคาดการเอาไว้ที่ระดับ 3.6% แนะนำการถือครอง fixed income 68% หุ้นทุน 22% กอง REIT 4% ทองคำ 4% และน้ำมัน 2% ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสัมมนาที่ครบเลยนะคะทางในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่าแม้แต่แยกย่อยไปในเรื่องของการลงทุนประกันกันด้วย
ค่ะ
มองเทรนในปีหน้านะคะเพื่อที่เราจะได้มีความพร้อมไปในปีหน้ากันด้วยล่ะค่ะ
เดี๋ยวจะนำเอาตอนอื่นๆมาฝากกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาอัปเดตประเด็นที่ตกเป็นเรื่องราวของสังคมกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต Money Expo โคราช 2021 26-28 พฤศจิกายนนี้ MCC Hall The Mall โคราช
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะติดตามความคืบหน้าสักนิดนึงค่ะกรณีที่อดีตพนักงานแบงค์นะคะเขาออกมาโพสต์เฟซบุ๊กค่ะพูดคุยถึงในเรื่องของการทำงานนะคะและในส่วนนั้นก็คือมีในเรื่องของการให้พนักงานแบงค์เนี่ยไปขายประกันกันด้วยวันนี้ล่าสุดทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็ออกมาเปิดเผยแล้วก็ชี้แจงในมุมมองนี้ด้วยค่ะและที่สำคัญทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันด้วยนะคะว่าในกรณีนี้ค่ะก็จะดำเนินการแล้วก็อาจจะมีการเรียกพูดคุยกับทางด้านของธนาคารกันด้วย
ค่ะ
โดยทางด้านของคุณธัญนิตนิยมการผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน2ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงกรณีที่มีข่าวพนักงานสาขาธนาคารพาณิชย์นะคะแห่งหนึ่งได้ถูกกดดันให้ขายผลิตภัณฑ์ประกันภัยขอย้ำนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญและส่งเสริมให้ผู้บริหารผู้บริการทางการเงินทุกแห่งยกระดับธรรมาภิบาลของการเสนอขายผลิตภัณฑ์และการให้บริการแก่ลูกค้าโดยเฉพาะการขายผลิตภัณฑ์ประกันภัยซึ่งทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องค่ะและได้กำหนดหลักเกณฑ์นะคะการบริหารจัดการด้านการให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมโดยเฉพาะในเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนผู้ให้บริการต้องไม่กำหนดตัวชี้วัดผลงานหรือว่า KPI ที่ให้น้ำหนักกับเป้าการขายผลิตภัณฑ์หรือว่ากดดันพนักงานจนนำไปสู่การเสนอขายที่ขาดคุณภาพและขาดความรับผิดชอบต่อลูกค้าค่ะและไม่นำมาเป็นปัจจัยในการพิจารณาค่าตอบแทนโดยในช่วงไตรมาสที่ 4 นะคะพบว่ามีผู้ให้บริการบางแห่งเริ่มกลับมาเน้นการขายผลิตภัณฑ์ประกันภัยมากขึ้นกำหนดเป้าหมายการขายผลิตภัณฑ์ประกันภัยเชิงรุกหรือว่าขายผลิตภัณฑ์ประกันภัยนะคะพ่วงกับการให้สินเชื่อเพิ่มมากขึ้นซึ่งทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเขาก็ได้กำชับผู้ให้บริการในทันทีและย้ำด้วยนะคะว่าให้ควบคุมดูแลคุณภาพการขายผลิตภัณฑ์ประกันภัยอย่างเคร่งครัดและจริงจังโดยเฉพาะการเร่งทำเป้าขายในช่วงระยะเวลาใกล้ปิดรอบการประเมินผลงานยืนยันนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นจะติดตามตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวอย่างเข้มงวดและพร้อมดำเนินการตามมาตรการกำกับดูแลที่มีความเข้มข้นขึ้นต่อไปค่ะ
ถือเป็นแนวทางในการที่จะดูแลนะคะการดำเนินงานให้มีความยุติธรรมมากที่สุดละค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของผู้ที่ทำงานในสาขาต่างๆณปัจจุบันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะกระแสโลกของดิจิทัลมาค่อนข้างจะแรงดังนั้นช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณผู้ชมเองอาจจะต้องมีการพัฒนาทักษะความรู้เพื่อจะ
ค่ะ ค่ะ
upskill ของตัวเองให้ทันกับโลกปัจจุบันแล้วก็จะได้ไม่ต้องเครียดนะคะกับสิ่งที่เรากำลังทำหน้าที่อยู่ในปัจจุบันได้นะคะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เรามาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งในสิ่งสำคัญเลยค่ะที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวสู่ยุค